โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod รถ GTR R34 ตัวในหนังฟาสนะครับ เหมือนของลุงแม็กอะลุงแม็ก JK อะก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลดไฟล์นี้มา ผมจะให้ใต้ล่างคลิปครับเนี่ยดาวน์โหลดปั๊บแล้วกดคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ มันก็จะเป็นได้ไฟล์มาแบบนี้ แล้วกดเข้าไป กดเข้าไป นี่ครับ มันก็จะมีประมาณนี้ เราก็จะลงไฟล์ตรงนี้ครับเนี่ย ไฟล์เนี่ยที่ผมเมาส์ชี้อยู่เนี่ย ก่อนจะลงเราต้องมีโปรแกรม OpenIV ครับเนี่ยเราก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้มันเสร็จ แล้วก็ ดับเบิลคลิกครับ นี่ครับ แล้วถ้าใครยังไม่มีตรงนี้เรากดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก่อนปุ๊บ แล้วลงมาแล้วก็ look for อะไรเนี่ย แล้วกดไป แล้วก็ไปหาที่คำว่า OpenIV ครับเนี่ย นี่ แล้วกด OpenIV แล้วก็กด Open เลย แล้วก็รอครับ มันก็กำลังจะเข้าโปรแกรม นี่ครับ มันก็จะบอกว่าในตัวเนี้ย ในตัวไฟล์เนี้ยมันจะมีรถอะไรบ้างเนี่ย มิตซูบิชิอะไรเนี่ย นี่ไง นิสสันสกายไลน์ GTR R34 เนี่ย พอถึงหน้านี้เราก็กด install ไปครับ กด game folder ครับ กด install ไปเลย นี่ก็รอครับ แป๊บเดียว นี่ครับ ลงเสร็จแล้วแล้วก็กด close ออกครับ แล้วไปดูในเกมครับว่าจะติดหรือเปล่า นี่ครับ แล้วเราก็เข้าเกมมาละ แล้วก็ดูว่ามันจะติดหรือเปล่า อันนี้คือ mod ผมลงมาเพื่อเสกรถ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่สปอร์ต อันนี้ไง นี่ครับ ติดครับเนี่ย แล้วผมแต่งให้ดูแบบลุงแม็กอะอย่างแรกผมก็ต้องไปอัพรถให้มัน นี่ ติดครับเนี่ย สบายนี่ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยวันนี้ผมก็มาสอนลง mod GTR R34 แบบลุงแม็กครับ วันนี้ผมไปละ